เดี๋ยวจะพาทุกท่าน มาเปิดดวงเศรษฐีครับกับช่อง Krit Official ครับแห่งวัดอินทารามนะครับอยู่วัดอินทารามตอนนี้นะฮะเรามาเปิดดวงเศรษฐีเพื่อความร่ำรวยกันนะวัดอินทารามจังหวัดอยุธยานะครับ
ปรายันติ พรหมาจามหาเทวา อภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
ตอนนี้มีฝนลงเม็ดนะ มีฝนลงเม็ดนิดหน่อยนะครับ
นะโมพุทธายาวิรัตโยวิรักุณยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทา วิราอิติโย พุทธัสสะมานิมัมมะ พุทธัสสะสวาโหมสมติชา
สัพติชามิเป่งเป่งพาพาอาอาอือเรือนาสังสีโมพรหมาจามาเทวาสเพยักกาประจายันติพรหมาจามหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตตาอุตาติพุทธามะอาอุนะโมพุทธายาวิยะคะโยวิระโกนายังวิระอิงสาวิระตาสีวิระตาสาวิระอิติโยพุทธัสสะมานีมานะพุทธัสสะสวาโหมสัพติจามิสัพติจามิเพ่งเพ่งพาพา รือรือ โอ้ทุกท่านครับ พอมีการสวดเปิดดวงเศรษฐีนะฮะตอนนี้ฝนรินลงมาฮะ ตอนนี้ฝนรินลงมานะครับ โอ้ นี่ได้ช็อตเด็ดๆครับช่วงนี้ ตอนนี้ฮะฝนกำลังรินลงมาครับ ในระหว่างทำพิธีนะฮะ นี่ให้ดูเม็ดฝนนะฮะ โอ้นี่ฝนรินลงมานะฮะ โอ้เป็นไงฮะทุกท่านขอให้ทุกท่านจงร่ำจงรวยครับใครที่กดติดตามช่องน้อง Krit Official นะฮะ เปิดดวงเศรษฐีแห่งวัดอินทารามจังหวัดอยุธยาครับ โอ้ตอนนี้ ฝนกำลังลงเม็ดนะฮะ ขอให้ทุกท่านจงร่ำจงรวยทุกๆคนเลยนะฮะ
นาสังสิโม พมมาจามหาเทวาสเพยาคาปรายันติพมมาจามหาเทวาอภิลาภาภวันตุ
คนที่ยังอยู่ได้ก็อยู่นะเพราะว่าฝนเริ่ม ปล่อยๆลงมานะฮะ
วิเตภาหติ พุทธามา นะโม พุทธายา
ขอให้ท่านจะร่ำจะรวยนะครับ
วิรากุณยังวิราหิงสาวิราคาสีวิ Viradassā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom.
Sampaṭicchāmi เพ็ง Paṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา อา อา ฤา ฤา นะ สัง สี โม Brahmā ca mahādevā
sabbe yakkhā
palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite dhāhu tati buddhā ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī māna buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi, sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา อา อา ฤา ฤา ขอให้ทุกท่านจงร่ำจงรวยนะฮะ เอาบทสวดนี้ไปท่องกันที่บ้านนะ ขอให้ทุกท่านจงร่ำจงรวยครับ เปิดดวงเศรษฐีวัดอินทาราม